อร์ดแล้วก็พายเรือชักเขยอนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราจะใช้ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลทับยานะคะในการแข่งขัน
หัวใบ้ท้ายบอร์ดคืออะไร
ก็หัวใบแคบอร์ดก็คืออ่าคนข้างหน้าคือจะจะปิดปิดตานะคะส่วนคนข้างหลังคือจะปิดตานะคะ
อ๋อ อ่ะอ่ะรู้ละอ่า อ่า
อันนี้ก็ต้องช่วยกันสองคนนะคะ
พายจะไปถึงไหนจะไปฝั่งไหนทางไหนดีอุ้ยน่าสนุกจังเลยอ่ะนะคะนี่คืองานวันที่หกพฤศจิกายนนะอย่าลืมไปให้ได้นะบริเวณไหนคะเนี่ยจัดขึ้น
ใช่พายจะไปถึงเส้นชัย ค่ะแล้วก็ ณลำน้ำแม่ลาหมู่ที่สิบตำบลทับยาค่ะ
ค่ะแล้วก็มีพายเรือชักเขยอ
พายเรือชักเขยอค่ะ
ก็คือชักเขยอกันในน้ำโดยใช้เรือ
ใช่ค่ะใช้เรือค่ะ
แล้วก็ใช้พาย
ใช้พายอันอันอันนี้คือเหมือนกับแบบว่าเราหนูก็ไม่ค่อยได้ถนัดเรื่องพายเรือชักเขยอเท่าไหร่แต่รู้ว่ามันน่าจะเป็นการใช้เรือพลาสติกของทางเทศบาลนะคะแล้วก็อาจจะมี
อ่า อ่า อ่าฮะ ทั้งพายทั้งชักทั้งพายทั้งต้องมีต้องมีต้องมีฝ่ายต้องมีฝ่ายพายต้องมีฝ่ายถือเชือกอะไรอย่างนี้แน่เลย
ใช่ เราเราเหมือนเหมือน ใช่เหมือนเหมือนเหมือนคนท้ายต้อง
อ่า
ต้องคัดคัดท้ายเรือคนหน้าก็ชักเขยออะไรเงี้ย
เออ เออเออเออใช้ได้ใช้ได้
ว่าใครจะแข็งแรงกว่ากัน
ค่ะค่ะแล้วก็มีอะไรอีกบ้างเอ่ย
อ่าแล้วก็จะมีนะคะการประกวดแปรรูปอาหารนะคะจากข้าวไรซ์เบอร์รี่อันนี้นะคะการอ่าการประกวดเนี้ยเราจะใช้ประชาชนทั่วไปในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีอยู่อ่าการประกวดอันนี้เราจะใช้เกณฑ์ของประชาชนทั่วไปนะคะในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะก็อยากจะขอเรียนเชิญนะคะสำหรับผู้ฟังท่านใดนะคะมีความสามารถในการแปรรูปอาหารนะคะจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะก็ขอเรียนเชิญมาสมัครได้เลยนะคะที่เทศบาลตำบลทับยาของเราค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ ไปสมัครอ่าฮะ ค่ะแล้วในส่วนของแข่งพายเรือชักเย่อนี่คือเป็นคนของ
คนของเทศบาลตำบลทับยาค่ะคนในพื้นที่หมู่หนึ่งถึงหมู่สิบสองค่ะ
ต้องเป็น อ๋อค่ะคนในพื้นที่ โอเคค่ะแล้วก็มีการแข่งขันการประกอบอาหารจากปลาช่อนแม่ลาด้วย
ใช่ค่ะ
นี่คือตำนานปลาช่อนแม่ลาต้องเป็นบ้านเราเลยแล้วก็เลยมีการแข่งขันการประกอบอาหารจากปลาช่อนแม่ลาขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้มีเกณฑ์การสมัครยังไงบ้างไหม
ก็เกณฑ์การสมัครนะคะก็คือประชาชนในตำบลทับยาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็ประเภททีมทีมละไม่เกินสามคนนะคะ อันนี้ก็อยู่กับฝีมือของแต่ละคนนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าท่านคิดว่าท่านมีฝีมือในการประกอบอาหารนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
จากปลาช่อนแม่ลานะคะ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะ สมัครได้ที่เทศบาลเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราจะใช้เวลาในการ